Hello student, how are you today? I am okay and you? สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงเช้านะคะ teacher ต่ายก็จะมาสอนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องที่มาของศักราชนะคะ ซึ่งนะคะบางคนก็อาจจะได้เรียนไปแล้วนะคะ ช่วงที่โรงเรียนยังยังไม่ได้หยุดนะคะสำหรับวันนี้ teacher ต่ายก็จะมาทบทวนนะคะ ให้ student นะคะ เปิดหนังสือเรียนนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ไปที่หน้าสามนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ปฏิทินนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะมีการใช้ศักราชอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือพุทธศักราชนะคะ หรือว่าพศนะคะ แล้วก็คริสต์ศักราชหรือคศนะคะอ่าเรามาดูหัวข้อแรกนะคะ ก็จะคือหัวข้อพุทธศักราชนะคะ หรือว่าพศนะคะ พุทธศักราชหรือพศเนี่ยเป็นศักราชนะคะที่นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ โดยประเทศไทยนะคะจะเริ่มนับพศเมื่อปีที่พระเจ้านะคะเสด็จปรินิพพานนะคะ ปรินิพพานเนี่ยแปลว่าตายนะคะ ตายครบหนึ่งปีก็จะนับเป็นพศหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพระเจ้าตายมาแล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีค่ะ ก็จะเป็นพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปัจจุบันนะคะอ่าประเทศที่ใช้พศนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เช่นประเทศไทยนะคะ กัมพูชา ลาวนะคะ ประมาณนี้นะคะอ่าต่อไปนะคะ ศักราชที่สองก็คือคริสต์ศักราชหรือคศนะคะ คริสต์ศักราชนะคะ ตัวย่อก็คือคศนะคะ เป็นศักราชนะคะที่นิยมใช้ในกลุ่มประเทศโลกตะวันตกนะคะ หรือว่าประเทศแถบยุโรปนะคะ ซึ่งเขาจะนับถือศาสนาคริสต์กันนะคะ โดยจะเริ่มนับจากปีพระเยซูประสูตินะคะ ประสูติแปลว่าเกิดนะคะ เป็นคศหนึ่งนะคะ ซึ่งในปัจจุบันก็คือคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็แสดงให้เห็นว่านะคะ พระเยซูเนี่ยเกิดมาแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ศักราชที่สามนะคะ ก็คือฮิตเลาะศักราชหรือว่าฮศนะคะ ตัวย่อคือฮ จุดสจุดนะคะฮอนกฮูกนะคะ ซึ่งจะนิยมใช้นะคะในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ โดยเริ่มนับจากปีที่ท่านนบีมุฮัมมัดนะคะอันนี้เป็นชื่อศาสดานะคะ กระทำฮิจเราะห์นะคะฮิจเราะห์แปลว่าอพยพโยกย้ายนะคะ ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยท่านอพยพออกจากเมืองนะคะ เมกะไปยังเมืองเมดินานะคะ เป็นฮศหนึ่งนะคะ อ่า คนที่นับถือศาสนาอิสลามนะคะก็คือนะคะเขาจะ แต่งกายนะคะ ด้วยชุด ฮิญาบนะคะ ที่ใส่ผ้านะคะคลุมนะคะคลุมเห็นแต่หน้านะคะ ซึ่งเราจะเห็น ได้เยอะนะคะ ในกลุ่มนะคะ จังหวัดทางภาคใต้นะคะ อ่า สรุปแล้วนะคะศักราชมีอยู่สามศักราชก็คือ พุทธศักราชพศนะคะคริสตศักราชคศแล้วก็ ฮิจเราะห์ศักราชนะคะฮศนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ teacher ต่ายก็ จะมีนะคะ Mind Mapping นะคะ ให้ student ได้ทำนะคะ เป็น Mind Mapping นะคะ ที่มาของศักราชต่างๆนะคะ ให้ student นะคะได้ทำนะคะ ลงในสมุดนะคะ เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ